สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เสรีกางไพ่นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาดูในรูปแบบของการ random กัน มาในหัวข้อความรักออนไลน์หรือ Love in the Online World นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าสำหรับคนที่เจอความรักผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆ หรือมาจากเกมก็ตามนะคะ มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และมีแนวโน้มว่าคนที่คุณเจอเนี่ยมาจริงจังหรือว่ามาเพื่ออะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเซขอเช็คสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของพวกคุณกันก่อนเลยนะ ดูซิว่า สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โอ้มันดูไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรเลยเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราแอบมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์อยู่พอสมควรเลยอะค่ะ เหมือนบางทีเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกับไม่ได้ทำ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้มีความชัดเจนมากนะ แต่ทำเหมือนกับ เหมือนกับมีการให้ความหวังเรา เหมือนว่าเราเป็นคนสำคัญในบางช่วงบางเวลานะคะ แต่ในบางทีเขาก็แอบมีความชัดเจนเหมือนกันว่า เออ เขาก็ไม่ได้คิดกับเรามากขนาดนั้นอะ เหมือนบางคนอะทำคลิปเป็น feel คอนเทนต์อะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทำคลิปเป็น feel เหมือนคอนเทนต์ว่าแบบ เฮ้ย ฉันมีคน อ่ะ ฉันจีบคนนี้ ฉันชอบคนนั้น คือเหมือนในเกมก็จะคุยแบบสนุกสนุกขำๆกรุบๆไปทั่ว ไม่ได้มี moment ที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ในเรื่องนี้คือค่อนข้างชัด ตัวเราเนี่ย คือเหมือนคุยกันบ่อยๆ คุยกันหลายครั้งก็อาจจะมีความรู้สึกที่พิเศษมากขึ้น ซึ่งอันนี้เสมองว่าไม่แปลกค่ะ คือบางทีเนี่ยเราเหมือน ด้วยความที่เราเวลาเริ่มต้นความสัมพันธ์อะเนาะ เราก็จะมีความจริงจัง มีความคิดที่จะจริงจัง มีความ รู้สึกที่ อ่า ถ้ามันดีอะ เราก็จะมีการใส่ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเต็มที่นะคะ ซึ่งเราอาจจะบังเอิญไปเจอกับคนที่เขาไม่พร้อม หรือว่า อ่ะ ก็ต้องพูดตรงๆว่าเขาอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณอะ คือมัน มันชัดตั้งแต่สถานการณ์เลยค่ะ แล้วตัวเขาก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่มันพิเศษกับคุณด้วย ถามว่า เอ้ย เขาชอบคุณไหม คือมัน มันไม่ได้เป็นลักษณะของความชอบที่แบบอยากเป็นแฟนอะ แต่เขารู้สึกว่า เอ้ย คุณน่ารักดี อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย คุณเล่นเกมเก่งจัง อะไรประมาณนี้ หรือว่า เออ เวลาคุยกับคุณแล้วมันรู้สึกสนุกดี มันมี มันมีความต่าง มันมีความฉีกจากตัวเขา มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณดูน่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันคือเขาก็ยังไม่ได้อินกับความสัมพันธ์นี้มากขนาดนั้น แล้วก็ดูเหมือนว่าจะยังมีการสร้างกำแพงอะค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ตามนะ แต่ในความสัมพันธ์นี้คือมันมีกำแพงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกำแพงที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าเข้าไม่ถึง หรือเข้าถึงยาก ยากเกินไป จนเกิดความรู้สึก ไม่มั่นใจเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีใครทุ่มความรู้สึกกับความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ว่าตัวเราเองก็ถือว่าอ่ะถ้าเทียบกันระหว่างเรากับเขาอะเราเราให้ความรู้สึกเขามากกว่านะคะ เราดูเต็มที่กับเขามากกว่า อืม เดี๋ยวเสขอเช็คนิดนึงว่า <sighs> เห็นสถานะเราไม่อยากไปคำถามต่อไป <laughs> เราเราเช็คกันดีกว่าว่าอ่ะตอนนี้เราคิดไปเองกับความสัมพันธ์นี้คนเดียวหรือเปล่า เหมือนแบบว่ามีความรู้สึกพิเศษ มีความรู้สึกดีๆกับมันอยู่แค่คนเดียวหรือเปล่า อยู่แค่ฝ่ายเดียวหรือเปล่านะคะ อืม ก็คิดว่าไม่ได้ขนาดนั้น เสคิดว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าเรามีความรู้สึกพิเศษกับเขาแค่คนเดียว เขาเองก็อย่างที่บอกอะเนาะ มันมีบางอย่างของเราที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาก็ประทับใจอะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นชอบเราอยู่ดีอะแหละ อืม มันก็ยังถือว่าข้อดีนะ คือมันมีโมเมนต์ดีๆ อ่า เป็นความรู้สึกแบบ เออ ก็ ก็ ก็มีคิด ก็มีรู้สึกพิเศษนะ ก็ ก็รู้สึกว่าเราดูแตกต่าง เราดูไม่เหมือนใคร เราดูน่าสนใจ แต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นชอบอะค่ะ ถามว่า อ่า ในความสัมพันธ์เนี้ยเรามโนคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าแบบรู้สึกมากเกินไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่ คือบางครั้งเขาก็มีหลุดออกมาเหมือนกันแบบในความพิเศษตรงเนี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันพิเศษมากนะ มันแฮปปี้มากนะกับการได้ใช้เวลากับเขา หรือบางทีเนี่ยเขาก็จะมีคำพูดที่มันเหมือน มันไม่ได้เชิงหยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่า มันเป็นลักษณะของการหยอดที่มีความห่วงอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ มันก็เลยยิ่งทำให้แบบโอ๊ย ใจฟูจังเลยอ่ะ เนี่ย เออ มันก็จะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นเป็นธรรมดานะคะ คือแน่นอนว่าข้อแรกเนี่ยคือเราไม่ได้คิดไปเอง เราไม่ได้มโนไปเอง แต่ เขาทำอะไรอ่ะไม่ชัดเจน อยากจะดีก็ดีใจหาย อยากจะหายก็หายไปเลย บางทีอยากจะเข้ามาตอบก็มาตอบ ไม่อยากตอบก็คือหายไปเลยแบบอยากจะเทก็เท อยากจะอยู่ก็อยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วมันทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบแบบ เฮ้ยเราอินกับตอนที่เขาใช้เวลากับเราเยอะๆมากกว่า ซึ่ง เราก็ไม่กล้าที่จะไปขอคอนแทค <laughs> คอนแทคอื่นๆ เออ เราอยู่กันในแค่ เอ่อ แค่ในแอปนี้ เราอยู่กันแค่ในเกมเนี้ย ก็คือ เออ ก็แค่นี้ ก็แค่นี้ หรือบางคนน่ะ ถ้ามันเป็นลักษณะของเกมเนาะ มันจะชอบมีกลุ่มไลน์ ไม่รู้ว่าควรจะทักส่วนตัวไปหรือเปล่า หรือว่าบางทีอะ อะ ช่วงจังหวะที่เขาอยากจะเล่นเกมกับเราเฉพาะ เฉพาะเราคนเดียวเงี้ย ก็จะมีทักมาบ้าง แต่พอเหมือน เราไม่ได้มีการคุยกันส่วนตัวแบบใน เอ่อ ใน เขาเรียกอะไร คอนแทคส่วนตัว เออ เราไม่ได้คุยกันแบบส่วนตัวเลย คือส่วนมากก็ อ่ะ ก็แค่เจอกันในเกม หรือว่าบางทีก็มีการนัดกันในกลุ่ม กลุ่มหลายคน แล้วก็ไปเล่นเกมด้วยกัน อะไรแบบเนี้ยค่ะ คือมันเหมือนแบบ มันอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนซะมากกว่า มันไม่ได้มีการอยู่หรือใช้เวลาร่วมกันแบบส่วนตัวเลยอะ หรือถ้าสมมติว่าเป็นในแอปอะค่ะ เสกก็รู้สึกว่าเขา เขาแค่รู้สึกว่าตอนนี้คือเขายังไม่ได้สะดวก ไม่ได้สะดวกหรือว่าไม่ได้รู้สึกไว้ใจมากขนาดที่เขาจะให้แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ หรือว่า contact ในแอปอื่น นอกจากไอ้ที่คุณไปเจอกันนั่นแหละ แพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มเดียวนะคะ เออ มันก็ดู ไม่มโนก็จริง แต่ก็เหมือนมโนแหละ มันก็ก้ำกึ่งนิดนึง เพราะว่า ถ้ามันดีอ่ะ เสกคิดว่ามันต้องดีตั้งแต่สถานการณ์ แต่เนี่ยมันมีความแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ มันไม่ได้ดีมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกประทับใจมากๆ มันก็จะมีแค่บางช่วงที่แบบเฮ้ยใจสั่น เฮ้ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยแค่นั้น มีมาแค่นั้น สมมุติในหนึ่งวันก็อาจจะมี ไม่เอาดีกว่า อาทิตย์หนึ่งมีสาม มีสาม มีสองถึงสามครั้ง แค่นั้นที่จะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยครั้งนะคะ อย่างสมมติคุณอ่ะเล่นเกมด้วยกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ในทุกๆครั้ง อย่างเช่นคุณเล่นเกมติดกันแบบสิบรอบ ก็อาจจะไม่ได้ในทุกวัน แต่ใน ในระหว่างหนึ่งสัปดาห์ มันจะมีประมาณ สองถึงสาม ครั้งที่เขาทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวย หรือถ้าเป็นเจอกันผ่านแอปเนาะ เจอกันผ่านแอปหาคู่อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน คือเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยเป็นบางช่วง ก็ สองถึงสาม ครั้งเหมือนกัน ถ้านับเป็นสัปดาห์นะคะ คือ <laughs> ถือว่าน้อย น้อยแบบน้อยมากๆ อืม ข้อดีก็คือไม่มโน แต่ข้อเสียก็คือไม่ ไม่มีอะไรเลย ไม่ชัดเจนอะไรเลย ไม่มีอะไรที่จะดูมีแนวโน้มคืบหน้าก้าวหน้าได้เลย เขาคิดจะจริงจังกับความสัมพันธ์จริงๆไหม หรือว่าเขามาแบบแค่ขำๆเฉยๆอะ โอ้แต่ต้องต้องต้องบอกข้อดีก่อนนะคะ ข้อดีคือเขาเป็นคนที่เวลาจะอะไรก็ตามแต่คือเขาจะค่อนข้างให้ความสำคัญมากแล้วก็จริงจังมากโฟกัสเยอะมาก แต่ มันจะมีความชัดเจนคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโฟกัสกับคุณก็คือชัดเจนออกมาเลยว่าเขาโฟกัสกับความสัมพันธ์ของคุณละเขาจะไม่ได้กักไม่ได้ไม่ค่อยได้กักความรู้สึกนะคนคนนี้ถ้าเขารู้สึกก็คือรู้สึกถ้าไม่รู้สึกก็คือไม่รู้สึกแล้วเหมือนตอนนี้เขาก็ยังชัดอยู่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นนะคะแค่มีความรู้สึก ประทับใจแค่มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราน่าค้นหาเออเป็นแค่นั้นก่อนในตอนนี้เนาะมันก็เลยเหมือนถ้าเราพูดถึงความจริงจังในความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้มีเยอะมากนะคะแต่ถ้าเราพูดถึงความจริงจังเกี่ยวกับตัวเขาคือแบบเขาเลือกที่จะมาคุยกับเราเพราะเขาคิดจะจริงจังไหมมันก็มีส่วนแต่เสกก็ยังกลัวอยู่เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างชัดอะเหมือนว่า ถ้าอ่ะอันนี้ไปสืบก่อนเพราะว่าอันนี้สำคัญมากนะคะเหมือนเขาจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วไม่ใช่คนคุยด้วยเป็นแฟน เป็นคนที่คบกันมาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะอาจจะบางคนแบบเกินปีแน่นอนเงี้ยสตาร์ทขั้นต่ำก็คือหกเดือน เหมือนเขาจะคบกัน มาเกินหกเดือนแล้วซึ่ง มันเลยทำให้เขาอาจจะยังไม่ได้แบบไม่ได้คิดจะจริงจังกับเราเพราะว่าเขามีคนของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากจะปล่อยมือหรือยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือกับคนของตัวเองถึงจะมีปัญหาหรือมีเรื่องไม่สบายใจกันก็จริงแต่ว่า มันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับพวกเขาอยู่นะคะก็ก็ยังไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่ต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเออคุณน่าค้นหาจังเลยมีคุณแล้วมันสบายใจจังแต่ว่า มันไม่ได้เป็นลักษณะที่เขาจะมาชัดเจนแบบ เอ้ย ฉันมีแฟนแล้ว แล้วฉันจะมาจีบเธอ ฉันชอบเธอหรืออะไร ไม่ไม่ค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึก นั่นแปลว่าตอนนี้คือ ถ้าเขาจะ หยอดคุณหรือว่าแบบเล่นเล่นขำๆกับคุณ คือเขาคิดว่ามันเล่นเลยอะ คือเล่นจริงๆ อันนี้ในกรณีของคนที่มีแฟนนะคะ แต่ในกรณีที่คุณสืบแล้วคุณสืบจัดเลย ตามหาจนเจอ แพลตฟอร์มที่มันเป็นช่องทางติดต่อเขาโดยตรงพื้นที่ส่วนตัวของเขาเลย คุณเจอทุกแพลตฟอร์มอะ เช่น ไอ จี Facebook อย่างเงี้ย ไม่มีก็คือโอเค แปลว่า เขาอะ ยังไม่ได้มีความพร้อมที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ของคุณแค่นั้นเอง แต่ถามว่าในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงได้ไหม ได้ เขาก็แค่ต้องการความมั่นใจก่อนว่า เอ้ย มันเข้ากันได้จริง เอ้ย เราสองคนจูนกันได้นะ มีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์จะก้าวหน้าในอนาคตได้นะ หรืออะไรใดๆก็ตามแต่ คือขอแค่เขาก็มั่นใจมากกว่านี้ก่อนนะคะ คือเขาเป็นคนที่จริงจังกับทุกเรื่อง ถ้าเขามีแฟนเขาจะไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนว่าเขาจะมาจริงจังกับคุณ คือขำก็คือขำเลยอะ ชัดเจนเลยว่าขำ เล่นๆเฉยๆ แต่ถ้าเขาไม่ได้มีแฟนเนาะ ก็คือเขาก็รอให้มันมั่นใจก่อนว่า เออ เราก็คิดด้วยจริงๆ ไม่ใช่แบบ เหมือนพอเจอกันในแอป เจอกันในเกมอะ มันจะมีความกังวลอย่างหนึ่ง อะ ในแอปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็น feel แบบหา friend with ปะวะ หา one night ปะวะ หาคู่นอนเฉยๆหรือเปล่าวะ มีอันนี้เขาคิดจะจริงจังกับความรักไหมวะ อะ ส่วนมากก็จะเจอ way ประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเจอกันในเกม ส่วนมากก็จะชอบเล่นกันอะ เหมือนขำๆ เล่นแบบกรุบๆ ให้มันมีบทสนทนาอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็อยากได้ความมั่นใจจากตัวคุณด้วย เอ่อ จากตัวคุณก่อนด้วย ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกมั่นใจ อ้าว โอเค แน่นอน เขาจะเริ่มคิดที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ของเราในอนาคตนะคะ ทีนี้สุดท้ายท้ายสุดแหละ มีโอกาสไหม ไม่ใช่โอกาสคบนะ เอาโอกาสเจอก่อน เพราะว่าก่อนจะคบน่าจะต้องเจอกันก่อน ถ้าคบกันก่อนเจอสิก็ว่าจะแปลกๆนิดนึง อ่า มีโอกาสที่จะได้เจอกัน หรือเปล่า อือหือ ดูยากเย็นแสนเข็ญ <laughs> ดูยากเย็นจริงๆ มันมีแนวโน้มไหม อื้อหือ ยากอะค่ะ เสียว่าไม่น่า ไม่น่าจะได้เจอจริงๆเลยอะ คือเวลานัดอะ เหมือนนัดกันดิบดี นัดกันเป็นกิจจลักษณะ เป็นเรื่องเป็นราว เหมือนจะเกิดขึ้นจริง สุดท้ายก็คือเบี้ยว เบี้ยวทุกรอบ ไม่พร้อมมาเจอ จนกว่าเขาจะแน่ใจหรือมั่นใจว่าใช่ อ่ะ คนเนี้ยใช่จริงๆ คนเนี้ย คือต้องบอกว่าระยะทางของพวกคุณไกลกันละกัน อย่างเช่น คุณอยู่กรุงเทพเขาอาจจะอยู่ใต้ หรือเขาอาจจะอยู่เหนือ คือมันค่อนข้างไกลกันมาก ซึ่งการเดินทางคือมันไม่ใช่แบบ สามารถแว้นมาหา แว้นมอเตอร์ไซค์มาหาได้อะ คือต้องใช้คำว่าแว้นมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ย กรุงเทพชลบุรีก็ยังถือว่าแว้นมาได้นึกออกปะ กรุงเทพพัทยาก็ยังแว้นได้ ไอ้แต่บางคนเขาสามารถแว้นจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้นะ อันนั้นก็คือฟิตจัดตูดชากันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือเอาเราเอาแบบ ปกติ ไม่ใช่สายท่องเที่ยวแบบแว้นๆแล้วกัน คือ เราไม่สามารถเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ได้ คือค่อนข้างไกลนะ อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นไปถึงใต้ก็ได้ แต่ว่าเดินทางหลายชั่วโมงอะ ต่อให้นั่งรถก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยการจะมาเจอกันเวลามันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนาะ โอกาสจะได้เจอคือยาก แล้วเขารู้สึกว่าถ้าเขาจะไปเจอกับใครสักคนอะ คือเขาไปเจอนี่คือเขาต้องหวังละว่าเจอปุ๊บได้คบแน่นอน แล้วด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ยค่ะ คือมัน มันลิบหลี่จริงๆอ่ะ มันลิบหลี่มากๆด้วย เพราะฉะนั้นเขายังไม่มีความคิดเรื่องนี้นะคะ เรื่องของการจะมาเจอโอกาสที่จะเจอจากสถานการณ์ปัจจุบันมันก็เลยขึ้นมาว่ายังไม่ได้เจอจนกว่า อ่า มีคำว่าจนกว่าแปลว่าอนาคตอาจจะ ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะได้เจอจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าเราก็คิดที่จะจริงจังเหมือนกัน เพราะเขาไม่อยากจะมาเจอแค่อยากจะมาเจอเพื่อนในเกมเฉยๆหรือว่าคนในแอปเฉยๆ เขาอยากจะมาเจอคนที่จะคบกัน คนที่จะเป็นแฟนกัน ซึ่งถ้าเขามาเจอแล้วไม่ได้เป็นแฟน ไม่ต้องมาเสียเวลา เขาไม่อยากเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ ถ้าคิดจะจริงจัง คิดจะคบกันจริงๆ เออ เราค่อยนัดเจอกันแบบเป็นกิจลักษณะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นอย่านัดเจอค่ะ เพราะยังไงเขาก็ปฏิเสธ ถึงต่อให้เขาพูดแบบ เอ้ย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนู่นนี่นะ สุดท้ายก็ปฏิเสธอยู่ดีนะคะ ยังไม่ได้มีแนวโน้มว่าพวกคุณจะได้เจอกันอันนี้แถมนิดนึง อันไหนๆ <laughs> ลิ้นพันกัน ขออภัย อ่ะ ในเมื่อไม่ได้เจอแล้ว แล้วจะได้คบไหมก่อน ถ้าสมมติบางคนเนาะ เขาไม่ได้แบบรู้สึกว่า เอ้ย ต้องเจอก่อนคบ อ่ะ งั้นเราถามก่อนว่า อ่ะ เราจะได้คบก่อนเจอปะล่ะ อืม <laughs> จบ ง่ายดี อ่ะ อันนี้ไม่แน่นะจ๊ะ ใครจะไปรู้ อันนี้ไม่แน่ เพราะว่าขึ้นมาชัด ถ้า ถ้าสมมติว่าจะตัดสินใจคบกันจริงๆอ่ะ มีโอกาสจะได้เจอ ถึงจะมีโอกาสได้เจอ แต่ถ้าสมมติว่าคุยกันแล้วอะไปถึงขั้นคบไหม โห เสดูทรงแล้ว มัน มันต่างความคิดอะค่ะ เหมือนคนหนึ่งอะคิดว่าเจอก่อนแล้วค่อยคบ อีกคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันใช่จริงๆก็คบก่อนแล้วค่อยไปเจอกันก็ได้ ความคิดมันไม่ตรงกัน เสร็จเลยคิดว่าไอ้คนที่คิดว่า อ่า เจอก่อนแล้วค่อยคบเนี่ย น่าจะไปก่อน ถอยไปก่อน เออ ส่วนคนที่คิดว่าคบก่อนแล้วค่อยเจอก็ได้ไม่ซีเรียสเนี่ย ไม่น่าจะเป็นเรา มันไม่น่าจะเป็นเรา มันน่าจะเป็นเขา เขารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าคบกันแล้วอะ คือเรา คือเขาจะมีจุดมุ่งหมายเลยว่าเขามาเพื่ออะไร เขามาเพื่อหาแฟนเขา นึกออกปะ แต่เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ยังไม่ทันได้เจอกันเลยอะ บางคนไม่ได้แม้แต่วิดีโอคอลด้วยซ้ำ แต่เขาแบบ อ่ะ ถึงจุดหนึ่งมันมีจังหวะที่จะคบ คบกันได้แล้ว แล้วพอเขาพูดเรื่องสถานะขึ้นมา เราจะรู้สึกว่า จริงเหรอวะ มันหลอกลวงป่าวะ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆเหรอล่ะ เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีแอบความแอบกังวลเรื่องนี้พอสมควรนะคะ เสกก็เลยคิดว่า ถ้าไม่คุยกัน สมมตินะ สถานการณ์มันเริ่มดีกว่านี้ เราคุยกันไประยะหนึ่งละ มันเริ่มมีความคลิก มันเริ่มมีความเข้าใจหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ ที่สถานการณ์มันดูก้าวหน้ามากขึ้นแล้วอะ ถ้าไม่คุยกันให้ชัดเจนเรื่องนี้ เรื่องเจอก่อนคบหรือคบก่อนเจอเนี่ย เสียว่าไปเสียว่ามันจะกลายเป็นปัญหาแล้วทำให้ต้องเลิกกัน ทำให้กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ยุติแค่ตรงนั้นแล้วกลับมาเป็นเพื่อนแทน นะคะ แต่ถ้าคุณคุยกันแต่เนิ่นๆหรือว่าแบบเออได้มีการบอกกล่าวกันเอาไว้บ้างว่าเอ้ยถ้าสมมติว่า อ่าเราจะคบกันจริงๆอ่ะขอมันเป็นแบบนี้แบบนั้นนะอ่ะเสเชื่อว่าโอเคอันเนี้ยมันจะมีความชัดเจนขึ้นละแต่ถ้าไม่พูดเลยไม่บอกเลยอ่ะเสรู้สึกว่าเออเขาก็จะยึดยึดถือตามความคิดของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นปัญหาเนาะถ้าเราได้คุยกันหรือได้เคลียร์กันแต่เนิ่นเลยจะไม่มีปัญหาอะไร เราเอ่อถ้าสมมติเราซีเรียสว่าอยากเจอก่อนเราค่อยคบกันเนี่ยเขาก็จะโอเคเขาจะจัดเวลาละเคลียร์เวลาละให้มันตรงกับเราสักวันหนึ่งก็ยังดีมาเจอกันหน่อย ถึงจะรู้สึกว่าแบบโหมันเหนื่อยมากแน่ๆเลยอะแต่เขายอมเขายอมถ้าคุณรู้สึกว่าเจอแล้วคุณจะสบายใจกว่า ส่วนถ้าไม่พูดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกวิตกกังวลกังวลใจเครียดแล้วก็คิดเยอะคิดแยะคิดนู่นคิดนี่สุดท้ายคุณก็จะถอยออกมาเองเพราะคุณจะเริ่มรู้สึกว่า หรือเขามีคนของตัวเองวะทำไมเขาถึงไม่ยอมมาเจอสักทีอีนี่ก็เป็นคนขี้เกียจอ่าไม่ใช่อีคนที่เราสานความสัมพันธ์ก็คือคนขี้เกียจคนนึงคือมันไม่จะพูดคำว่าขี้เกียจก็ไม่ได้เพราะว่ามันไกลอ่ะแล้วถ้ามาไม่คุ้มอ่ะมันก็ไม่คุ้มไงนึกออกว่าไม่ใช่คำว่าคุ้มคือหมายถึงว่าจะต้องมาแล้วแบบมีเซ็กส์กันนะหมายถึงว่าไอ้คำว่าคุ้มตรงเนี้ยคือมาเราไม่ได้คบแล้วแบบเดินทางตั้งไกลเพื่อที่จะมาเจอคือมันเสียเวลามากนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องการความชัดเจนไงอะบทมุมมองมันต่างกันค่ะเราเราต้องเคลียร์กันเราต้องคุยกันตั้งแต่เนิ่นตั้งแต่เริ่มเสเชื่อว่าถ้าเราบอกเจตนาของเราให้เขาได้รู้มีแนวโน้มว่าจะได้เจอก่อนคบนะคะและอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แบบสถานการณ์คือดีพีคแล้วอะถึงจะได้เจอกันอะขอคำแนะนำเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะจ๊ะแก้วนาคราชอยากบอกอะไรกับพวกคุณ โอ้โห มันต่างกันเยอะมากเลยอะคือบางคนอายุห่างกันเยอะมากอาจจะแปดปีขึ้นไปหรือบางคนอะคือ มุมมองความคิดต่างกันแบบคนละโลกอย่างเช่นเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงคุณเป็นคนอัธยาศัยดีอะคือมันจะมีคำว่าต่างอะค่ะเกิดขึ้นแบบในความสัมพันธ์นี้หลายเรื่องมากความคิดกับต่างนิสัยก็ต่างสังคมก็ต่างอายุก็ต่างฐานะก็ต่างคือมันต่างทุกเรื่องจริงๆนะต่างจนเสมองว่าโหมัน ถ้ามันได้สานความสัมพันธ์กันจริงๆมันจะไปกันรอดใช่ป่ะเพราะว่า คนที่มีอายุน้อยกว่าหรือว่ามีวุฒิภาวะน้อยกว่าจะมีความกังวลกับอีกคนหนึ่งตลอดเวลาในขณะที่อีกคนจะเป็นคนที่เข้าใจเข้าใจใจได้ไม่เป็นไรจ้าได้เลยตามสบายเอาเต็มที่เลยในขณะที่อีกคนหนึ่งจะรู้สึกว่าแบบไม่ได้สิอย่างนี้ต้องห้ามสิอย่างนี้ต้องเบรกสิเฮ้ยแสดงความรู้สึกหน่อยสิเฮ้ยต้องอย่างนั้นสิเฮ้ยต้องอย่างนี้สิแล้วมันเหมือน ไม่พูดอะค่ะ เริ่มต้นเอ่อไอ้ที่มันเป็นปัญหาจริงๆคือจุดเริ่มต้นคือไม่พูดอะค่ะแล้วก็ปล่อยปล่อยไปปล่อยมาแล้วมันบานปลายเท่านั้นเองแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยหรือว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่มันต้องยุติหรือเปล่าเราถอยเลย ก็ กับคนนี้นะคะ ด้วยความที่มันเจอกันในออนไลน์เนาะ ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายหรือว่าทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนแบบเออเราเจอกันแบบต่อตัวเจอตัวเคยเจอกันก่อนแล้วก็คุยไปคุยมาชอบกันอะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนกันอะมันมีความต่างกันในเรื่องนี้เพราะงั้นไม่แปลกที่เราจะคิดมากหรือไม่แปลกที่เราจะมีความรู้สึกกังวลใจหรือไปคิดแทนอีกฝ่ายเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะคะถ้าตอนนี้คุณเริ่มมีใจให้เขาไปแล้วอะทางที่ดีที่สุดเลยคือคุณ จะต้องมีเอ่อเคลียร์กับเขาในทุกเรื่องเรื่องที่สงสัยให้ถามเรื่องที่ไม่แน่ใจให้คุยให้เคลียร์ให้มันจบเลยเราจะได้รู้รู้มุมมองความคิดเขารู้ความเข้าใจของเขารู้นิสัยของเขารู้ว่าเขาจัดการกับเรื่องนี้ยังไงหรือคิดกับเรื่องนี้ยังไงแบบไหนอะไรยังไงก็ตามแต่เนี่ยเราจะได้รู้พอเรารู้ปุ๊บมันจะไม่มีปัญหาแล้วทุกอย่างมันจะเบาลงแล้วก็ สำคัญนะคะอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันแบบนี้ไม่ค่อยได้ เอ่อเจอกันได้ยากเอางี้ดีกว่าเจอกันได้ยากแบบนี้ เสคิดว่าต้องต้องมีความสม่ำเสมอ แต่ถ้าอีกฝ่ายอ่ะเราสม่ำเสมอเราทุกวันเลยเราหนักขวาเลยแต่เขาไม่ตอบเลยลองเปลี่ยนบทสนทนาอย่างเช่นชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาชอบลองชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาสนใจเช่นคุณเป็นพวกแบบ เอ่อ extrovert สุดๆเขาอาจจะเป็น introvert ไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องคุยในเรื่องที่คน introvert สนใจเขาถึงจะตอบคุณแต่ถ้าคุณแบบเป็นสาย extrovert อยู่แล้วแล้วคุณไปคุยในลักษณะที่ extrovert เขาคุยกันอ่ะเขาจะไม่รู้เรื่องแล้วเขาจะไม่คุยด้วยนะคะเราลองหาจุดที่มันเป็นเขาก่อนศึกษาเขาให้มากขึ้นนิดนึงคุณจะเข้าหาเขาได้ถูกจุดแล้วไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามอะไรเยอะเนาะ ก็ <laughs> ขออภัยที่ขำคือมันมันเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยแล้วมันก็คือดูยุ่งยากพอสมควรแล้วก็เหมือนต่างคนต่างระแวงต่างคนต่างกลัวกันนะคะแล้วก็มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดอะเนาะเราก็เราเราต้องละลายพฤติกรรมกันตรงนี้นิดนึงไม่งั้นเสียว่าไปไม่รอดจริงๆกังวลใจเรื่องนี้แต่ถ้ารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้หวังตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะคิดไว้อยู่แล้วว่ารักออนไลน์มันเป็นไปได้ยากอ่ะงั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะก็ถือว่ามีเพื่อนใหม่ ในจังหวัดนั้นนั้นๆหรือว่าในประเทศนั้นๆก็ได้เนาะ เสเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนนะคะคือ ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนเอาแค่นี้เนาะเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าถ้าไม่ไหวอย่าฝืนถ้ารู้สึกว่ายังไหวอยู่ก็ไปให้สุดเนาะ ถ้าสมมติว่าพวกคุณชอบคลิปของเสนะคะก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆและคลิปต่อๆไปให้เสด้วยนะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ